มันมีเบื้องหลัง โนอิริ เผยผ่านสื่อทำไม ทาเคร พ่ายน็อก รถถัง แค่ยกแรกศึก ONE ควันหลงไฟการชกระหว่างรถถังจิตเมืองนนท์กับทาเครเซกาวะคู่เอกในศึก ONE 172 ที่ไซตามะซูเปอร์อารีนา ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันอย่างที่รู้กันไปแล้วว่าเกมจบลงเพียงแค่ 1 นาที 20 วินาทีของยกแรกเท่านั้นหลังยอดมวยไทยรุ่นเล็กปิดเกมเอาชนะน็อกนักชกชาวญี่ปุ่นไปได้สวยหรู อย่างไรก็ตามล่าสุดมาซาอากิโนอิริแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลนักชกร่วมสังกัดวาสเลียสจิมได้ออกมาเปิดเผยเรื่องช็อกกับสื่อบ้านเกิดถึงอาการบาดเจ็บของทาเครเซกาวะนักสู้รุ่นพี่ที่ปิดบังมาตลอดผมรู้ว่าผมอาจจะต้องมีปัญหากับทาเครในภายหลังแต่สุดท้ายผมก็เลือกที่จะพูดมันออกมาทาเครได้รับบาดเจ็บที่กระดูกซี่โครงก่อนการชกประมาณ 2 สัปดาห์ เขาแทบจะหายใจไม่ออกและในช่วงฝึกซ้อมที่ยิม เขาก็แทบจะหมดสติหลังการฝึกซ้อมบ่อยครั้งนักชกรุ่นน้องเผยกับสื่อที่เดินทางไปสัมภาษณ์ที่ค่ายสำหรับอาการบาดเจ็บบริเวณหน้าอกของนักชกญี่ปุ่นวัย 33 ปีเดิมทีแพทย์สั่งให้ต้องพักรักษาตัวประมาณ 7 สัปดาห์และสั่งให้ถอนตัวจากการแข่งขันแต่สุดท้ายทางด้านทาเครเซกาวะฝืนอาการบาดเจ็บขึ้นชกก่อนพ่ายไปเพียงแค่ยกแรก